กลับมาในช่วงนี้นะครับกับรายการต้นบุญคลินิกนะครับวันนี้เราจะมารับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมะรุมกันมะรุมนั้นมีประโยชน์มากเลยนะครับในทุกๆส่วนของมะรุมไม่ว่าจะเป็นผลดอกหรือว่าใบนะครับตอนนี้ถือว่ามีการนำมานะครับทำเป็นยาเรื่องของอายุวัฒนะด้วยแล้วก็รักษาเรื่องของโรคภัยต่างๆได้ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเรื่องของมะรุมนั้นจะมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนวันนี้ต้องมาคุยกับคนนี้ครับที่เขารู้ลึกแล้วก็รู้จริงเลยเกี่ยวกับเรื่องของมะรุมนะครับก็คือคุณภาคภูมิบูรณถาวรหรือว่าน้องปอของเรานั่นเองนะครับผมสวัสดีครับน้องปอครับ
สวัสดีครับพี่ว่านครับ
ไม่เคย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เคยได้มีโอกาสมาคุยกับน้องปอแบบนี้
ใช่ครับ เราเจอกันผ่านผ่านไปผ่านมาหลายต่อหลายครั้ง
<laughs> ผ่านทางสถานี
ใช่ครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มานั่งร่วมพูดคุยกับพี่ว่านในรายการ
ในรายการต้นบุญคลินิกนะครับจริงๆแล้วนอกจากทางสถานี
ใช่ครับ
เอส Plus Channel ที่น้องปอได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรของทางรายการภารกิจพิชิตทุกโรค
ครับ ครับ
ยังมีอีกหลากหลายรายการสถานีต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรแทบทั้งสิ้นเลย
ถูกต้องครับ แล้วก็วันดีคืนดีปรากฏว่าก็มีการพูดคุยกับลูกค้าที่มาออกอากาศที่ทางสถานีบางสถานี
อ่า
ปรากฏว่ามันไปเจอตัวหนึ่งอย่างที่พี่ว่านเกริ่นไว้ก็คือตัวมะรุม
อ่า
คือจริงๆมะรุมต้องบอกท่านผู้ชมและบอกพี่ว่านก่อนนะครับว่ามันเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่มีชื่อเสียงมายาวนาน
ครับ ได้ยินกันนานมาก
ได้ยินกันนานมากแต่ปรากฏว่างานวิจัยในประเทศไทยอ่ะไม่ค่อยจะรองรับมะรุมเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าต่างชาติเขาให้การยอมรับเยอะมาก
อ้าวเหรอฮะ
เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนไทยคุ้นเคยและเคยชิน
อืม
กับการนำมาปรุงอาหาร
อ๋อใช่เป็นเรื่องของอาหาร
เรื่องของอาหารคือคนไทยถ้านึกถึงสมุนไพรที่เป็นมะรุมก็ได้ยินผ่านหูนะ
ครับ
แต่จะไม่เห็นสินค้าแบบเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่
ที่จะเป็นเรื่องของตัวยารักษาหรือจะเป็นการบำรุงอะไรก็ตามมะรุมจะจะไม่ค่อยได้ยิน
ใช่ครับ ไม่ค่อยได้ยินแต่เราจะได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพูดถึงอยู่บ่อยๆพี่ว่านว่ารับประทานมะรุมนะมันแข็งแรงนะรับประทานมะรุมนะสุขภาพจะดีนะ
ครับ อืม อืม
ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูชนิดของมะรุมก่อนให้ดูภาพเต็มๆก่อนเพื่อน้องๆรุ่นใหม่หรือใครที่อาจจะไม่เคยเห็นมะรุมให้เห็นภาพมันก่อนว่าลักษณะมะรุมมันเป็นยังไง
อ่ะ ครับ อย่าว่าแต่ใครเลยตัวพี่เอง
<laughs>
ก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นมะรุมจริงๆเลย
อย่าว่าแต่พี่ว่านเลยก่อนผมจะมาศึกษาผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อมะรุมลักษณะเป็นแบบนี้เอง
<laughs> มีรูปมาให้ด้วยเหรอครับ
มีรูปให้ดูอ่ะแบบนี้ครับพี่ว่าน
นี่ใครไม่เคยเห็นต้นมะรุมแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นฝักได้ไหมครับ
มะรุม ใช่ครับ เป็นฝักใช่ครับ
อืม
คือต้องบอกก่อนว่ามะรุมอ่ะมีประโยชน์จริงๆอ่ะสามส่วนใหญ่ๆอย่างแรกคือส่วนที่เรากินเป็นประจำคือเนื้อของมะรุม
อ๋อ เนื้อมะรุมคือส่วนของ
ส่วนข้างในเวลาเราแกะเปลือกออกมา
อ๋อครับอืม
ใช่นะครับแต่เวลาเราแกะเปลือกออกมาไอ้เปลือกนี่แหละมันก็มีตัวยาสำคัญเหมือนกัน
เออ
แล้วก็ไม่พอ ในเมล็ดก็มีตัวยาสำคัญเหมือนกันแต่เรากินเฉพาะเนื้อ
ครับ อืม
นึกออกไหมครับพี่ว่านกินเนื้อได้ประโยชน์ไหมได้ประโยชน์แต่เปลือกและเมล็ดยังมีประโยชน์แฝงอยู่แต่ในหลักความเป็นจริงเราจะกินทั้งเปลือกทั้งเมล็ดมันก็เป็นไปไม่ได้
อืม จริง ๆ ไม่ได้ใช่ไหมครับ?
ไม่ได้เลยครับมันมันกินได้ไหมได้แต่มันมีรสฝาดแล้วลองคิดดูว่าใครจะมานั่งกินเปลือกกินใบกินเมล็ดแบบนี้มันยุ่งยากพอสมควร
มันไม่ได้เออ
มันทั้งขมมันทั้งฝาด
อ
ดังนั้นคืรับกรรมวิธีของคนในอดีตพี่ว่านครับก็คือเอาไปใส่ไว้ในลักษณะของอาหารเดี๋ยวเอารูปให้ดูว่าลักษณะของอาหารมีอาหารประเภทอะไรบ้างที่มีส่วนผสมของมะรุมอยู่ครับพี่ว่านเดี๋ยวสักครู่
ม ครับ อืมเพราะว่ามะรุมเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ทางยาในการที่จะตัดหรือต้านซึ่งกันและกัน นี่อย่างที่เห็น
นี่นี่นะครับพี่ว่านแต่ปรากฏว่างานวิจัยตัวหนึ่งก็ออกมารองรับว่า
ว่า
ถ้าเราปรุงอาหารแบบนี้
ครับ
ความร้อนครับมันไปกระทบกระเทือนวิตามินสารอาหารที่อยู่ในมะรุมครับ
อ๋อ ทำให้หายไปอย่างเงี้ยเหรอครับ?
คุณค่ามันหายไปครับ
อืม
โชคดีหน่อยเรานึ่งใช้ความร้อนนิดเดียว
ครับ
อาจจะได้สัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
บางครั้งเราใช้ความร้อนมากจนเกินไปประโยชน์สารอาหารจากมะรุมมันจะหายไปแบบอัตโนมัติ
อ๋อ โอ้โฮ
ดังนั้นครับกรรมวิธีในการเก็บมะรุมก็ถือว่าสำคัญเช่นเดียวกันดังนั้นเราจึงมาคุยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องเก็บมะรุมในลักษณะที่ไม่ให้โดนความร้อนไม่ให้แสงแดดรบกวนและเก็บด้วยมือ
อืม อืม ตั้ง ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่กระบวนการเก็บกระบวนการที่จะนำมาบริโภค
ครับ อืม
ทำไมเราต้องทำอย่างนั้น อา
ใช่ครับ ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าที่เราต้องทำแบบนี้เพราะว่าพี่ว่านครับมันมีงานวิจัยตัวหนึ่งออกมารองรับฟังแล้วน่าตกใจเขาเอามะรุมไปเปรียบเทียบกับนม
ครับ อืม
ปรากฏว่าเขาบอกว่ามะรุมมีคุณค่ามากกว่านมถึงสี่เท่าในเรื่องของแคลเซียมมากกว่านมถึงสี่เท่า
แคลเซียมเนี่ยนะอยู่ในมะรุมนะ เพราะหลายคนมักจะเข้าใจว่าในนมเนี่ยมีแคลเซียมมากที่สุด
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ในพืชพันธุ์ธัญญาหารหรือว่าสมุนไพรก็มีแคลเซียมเยอะเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
อืม
มากถึงสี่เท่าไม่พอพี่ว่านครับ
ครับ
ในส่วนของกล้วยเปรียบเทียบกัน
ครับผม
ปรากฏว่าสารอาหารของมะรุมมากกว่ากล้วยถึงสามเท่ากล้วยว่ามีประโยชน์แล้วปรากฏว่ามะรุมมากกว่าถึงสามเท่าไม่พอครับวิตามิน
อืม อ๋อ
เอ ในแครอทครับมากกว่าในแครอทถึงสี่เท่าด้วยกัน
โอ้โฮ นี่มีตารางให้คุณผู้ชมได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับนี่คือตารางที่เห็นอยู่ชัดเจนแล้วก็ส้มครับมีวิตามินซีมากกว่าส้มถึงเจ็ดเท่าด้วยกัน
โอ้ย ก็ไม่ต้องไปทานส้ม อันนี้ไม่ได้ว่านะครับคือถ้าหากว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกัน
ใช่ครับ
เราก็ทานมะรุมก็ได้
อืม
ไม่จำเป็นต้องทานส้มเอ่อ
ครับ อืม
ถ้าหากว่ามีมะรุมอยู่แล้ว
ใช่นี่คือสิ่งที่น่าตกใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมผมต้องเอาเรื่องนี้มาบอกแฟนๆช่อง H พัทมาเล่าให้พี่ว่านฟังมาเล่าให้แฟนต้นบุญฟังเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งพืชที่เรามองข้ามไปเยอะ
อาทำไมอะครับผม? โอ้ เพราะเมื่อกี้ได้เกริ่นกับคุณผู้ชมแบบว่าในคัมภีร์ไบเบิลก็มีกล่าวเอาไว้ว่า
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะ
อืม
บางที่เนี่ยคุณผู้ชมอ่านแล้วตกใจ เขามีการทานใบ
ครับ
ที่เป็นการทดแทนเรื่องของโปรตีนเนี่ยได้เป็นอย่างดีเพราะเขามีโปรตีนสูงมากในใบมะรุม
ถูกต้อง ใช่ครับอืม นะครับ แล้วดังนั้นครับ
อ๋อ
นอกเหนือจากการปลูกที่ถูกวิธีแล้วกระบวนการที่จะอัดลงผลิตภัณฑ์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าคุณทำผิดวิธีใช้วิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีเข้าไปมีส่วนมากจนเกินไป
ครับ อ๋อ
สารอาหารความร้อนหรือกระบวนการต่างๆ มันจะทำให้สารอาหารและคุณค่าของมะรุมหายไปโดยปริยาย
นี่ถ้าหากว่าใครบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันเอามะรุมมาทำเป็นยาบ้างแต่ไปผ่านกระบวนการความร้อนอย่างที่น้องปอบอกไป
ครับ อืม ครับ
พอโดนความร้อนปุ๊บคุณค่าเขาเสียหมดนะ
อืม เสียหมดครับ
มันต้องใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมในการที่จะคิดวิเคราะห์แล้วก็ทำออกมา
ถูกต้องครับหรือถ้าจะได้ประโยชน์สูงสุด
อ่า ครับ
มีวิธีง่ายๆ
ยังไง
อย่างที่เราคุยกันตอนแรกกินกันสด
โอ้โหถ้าอย่างนั้นจะกินปริมาณมากเป็นพี่พี่ก็ไม่ไหวนะ
ๆถูกต้องไม่ไหวครับ มันก็มีความเลี่ยนความขม
อืม ฝาดอย่างที่น้องปอบอกออ
มีความฝาดอยู่ในตัวนี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยถึง Supermix นั่นเอง ซึ่งต้องบอกก่อนว่า
อ๋อ
Supermix ครับเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ทางลูกค้าผมที่ผมรู้จักนั้นนำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา
วันนี้ของนำเข้า
นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาแต่จุดเด่นของเราครับมีอย.ครบถ้วนทุกอย่างครับพี่ว่าน
อืม อ๋อมาตรฐานความปลอดภัย
นี่ใช่ครับ
และ
คือเราปอพูดมาทั้งหมดว่ามะรุมมีประโยชน์อย่างไร
ครับ อืม
แต่ถ้าปอบอกว่าอยู่ในตัว Supermix แล้วไม่มีอย.ไม่ควรเชื่อปอ เพราะว่าอย.คือมาจากกระทรวงสาธารณสุขกำกับและดูแลแล้วว่าสิ่งที่ปอพูดมาทั้งหมดว่ามะรุมมีประโยชน์อย่างไรและถูกใส่ลงใน Supermix นั้น มันมีความสำคัญเหมือนกับเรารับประทานมะรุมสดๆนั่นเองครับ
อ่าเพราะว่าอย.เนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับในการที่เราจะยอมรับผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่ง
ถูกต้องครับ
ณปัจจุบันนี้เราต้องดูอย่างแรกเลยเรื่องของอย.มีเลขถูกต้องหรือไม่
อืม ครับ อืม
ซึ่งเข้าไปดูรายละเอียดได้ผ่านทางเว็บไซต์เขาจะมีข้อมูลลองไปเช็คกันได้
ใช่ครับ ลอง search Google ดูก็ได้
ต้องขออภัยอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนตอนแรกตอนต้นรายการบอกว่า
ครับ
Supermix
อืม
มีอยู่ในรูปแบบแคปซูลแต่ Supermix ในวันนี้เขาทำออกมาในรูปแบบผง
ครับ คือแบบแคปซูลมีไหมมีแต่ปรากฏว่าพอวิจัยออกมาปรากฏว่าแคปซูลเป็นนี้ครับพี่ว่าน
เอามีด้วยเลยใช่ไหมครับ
คือเวลาเก็บมานาน สารอาหารมันจะหาย แต่ถ้าเราทำเป็นผงชงกับน้ำอ่ะคุณค่ามันจะเก็บรักษาได้นานกว่า
อ๋อ
เพราะบางครั้งกระบวนการขนส่ง
อืม
ขั้นตอนการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ก่อนจะถึงผู้บริโภค ก่อนจะถึงบ้านผู้บริโภค มันต้องมีระยะเวลา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าถ้ารับประทานมะรุมเป็นประจำนั้น
อืม
มันจะเกิดอะไรบ้าง
นี่แหละหลายคนรอฟังเลยประโยชน์ของมะรุมครับ
รอฟังแล้วแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นให้ท่านผู้ชมครับ ใครสนใจข้อมูลผลิตภัณฑ์โทรสอบถามโปรโมชั่น
อ่า
สามารถโทรได้ก่อนเลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก สี่ ห้า หก สี่ เก้า นะครับ
อืม
ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก สี่ ห้า หก สี่ เก้า ขึ้นบริเวณด้านล่างจอ คือตอนนี้ทีมงาน call center กำลังให้ข้อมูลอยู่นะครับอ่ะผมเล่าให้พี่ว่านฟังว่า
รอรับสาย เลือก เชิญครับ
เวลารับประทานมะรุมแล้วประโยชน์เกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งเลยครับพี่ว่านอย่างแรกที่เห็นชัดเลย
อ่า
มันจะสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายแบบอัตโนมัติ
สร้างภูมิได้เลย
คล้ายๆกับประเทศของเราเปรียบเทียบกับมีทหารพี่ว่านถ้าสมมติว่ามีทหารทหารร่างกายแข็งแรงข้าศึกหรือเชื้อโรคก็ไม่สามารถทำร้ายประเทศหรือทำร้ายเราได้
อืม ครับ
ในทางกลับกันครับถ้าเรานะครับมีร่างกายแข็งแรงภูมิคุ้มกันดีเซลล์ต่างๆของเราจะแข็งแรงโดยอัตโนมัติ
อืม
ข้าศึกหรือเชื้อโรคต่างๆจะไม่สามารถทำร้ายอะไรเราได้
อืม
นี่คือองค์รวมเลยทำให้ร่างกายแข็งแรง
อ่า
เซลล์แข็งแรง
ครับ
เมื่อเซลล์แข็งแรงแล้วพี่ว่ามันจะก่อให้เกิดสิ่งดังต่อไปนี้ครับภูมิแพ้ หาย โรคต่างๆภูมิแพ้ตัวเองต่างๆ
อ๋อ
โรคหอบหืด
อ๋อ
หาย
หอบหืดนี่ที่เขาบอกว่ารักษากันเนี่ยยากมากรักษาไม่ได้เนี่ยนะ
ถูกต้องครับ ง่ายๆครับคือเพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเองเมื่อภูมิต้านทานเราเป็นบวกพลัสเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆพวกนี้มันจะหายไปเองโดยอัตโนมัติ
เออ อืม
อาจจะไม่ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะค่อยๆทำให้อาการของเรานั้นดีขึ้นดีขึ้นนั่นเอง
เพราะถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะหวังบอกว่าอ่ะทานปุ๊บหายปั๊บ
ครับ
ไม่มียาอะไรบนโลกใบนี้ที่ทานแล้วหายทันที
ถูกต้องครับ
ทุกอย่างมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอืม
ใช่ต้องมีกระบวนการอื่นๆร่วมด้วยเช่นการดูแลพักผ่อน
อืม ถูกต้องครับ
การออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะครับอ่ะถัดมาครับอัมพฤกษ์อัมพาต
อ๋อ โอ้
โลหิตจางพวกนี้ก็สามารถรักษาอาการที่เป็นต้นกำเนิดได้เช่นเดียวกัน
เพราะว่าเขาไปดูแลตั้งแต่เรื่องของต้นเหตุของการเกิดโรค
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ง่ายๆครับพี่ว่านคืออย่างที่ผมบอกอย่างแรกคือมันทำให้เซลล์แข็งแรงเมื่อเซลล์ร่างกายมันแข็งแรงทุกอย่างมันจะเป็นบวกทั้งหมดป้องกันเชื้อโรคไปให้ศัตรูมาทำร้ายร่างกายเรานี่คือโรคทั่วๆไปแต่กลุ่มโรค
อืม
เอ็น ซี ดี พี่ว่านกลุ่มโรค
อืม
เอ็น ซี ดี คือกลุ่มโรคที่มนุษย์ปฏิบัติขึ้นมาเองเช่น
โรคที่เกิดจากตัวเรา
ไม่ออกกำลังกาย
อืม
อาหารการกินที่ไม่ดีมีความเครียดแบบนี้มันเป็นโรคของคนยุคใหม่
อืม ครับ
พวกโรคมะเร็งเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคอ้วนลงพุง
ไขมันอุดตันในเส้นเลือดอืม
ไขมันอุดตันในเส้นเลือด กลุ่มของใบมะรุมส่วนผสมของมะรุมทั้งหมดมันจะเข้าไปทำปฏิกิริยาทำให้โรคเหล่านี้อาการดีขึ้น
อืม ไปแก้ถึงระดับอย่างที่น้องปอบอกคือไปแก้ระดับเซลล์เลย
ถูกต้องครับคือพูดง่ายๆครับคือจุดหลักๆอย่างที่บอกคือไปแก้ที่เซลล์เท่านั้นเอง
อ๋อ เพราะว่าพอฟังแบบนี้คือเขาไม่ได้เข้าไปแบบว่าทำการอ่ะเป็นโรคนี้แล้วเขาไปรักษาให้หายแต่เขาไปกระตุ้นให้ร่างกายแข็งแรงเสริมสร้างภูมิมาเพื่อที่จะต้านกับโรคต่างๆที่เกิดขึ้น
ไม่ครับ อืม ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นภาพรวมองค์รวมแต่แค่ที่จุดเดียวก็คือไคลแม็กซ์ของมันหรือว่าจุดสุดยอดของมันคือบริเวณเซลล์แค่นั้นเองพอเซลล์ดีอย่างที่ผมบอกเอ๊ะทำไมมันครอบจักรวาลขนาดนี้เพราะเมื่อเซลล์ดีโรคต่างๆมันก็หายไปเท่านั้นเองพี่วาน
อ๋อ อืม ทุกอย่างย่อมหายนะย่อมดี เพราะบางทีเราทานยาหลายคนก็บอกว่าพอเป็นโรคนี้
อ่ะเน้นไม่ตาย
โรคนี้ปุ๊บไปทานยาอันนั้นอ่ะหายนั่นคือแก้ปลายเหตุ
อืม
แต่ไม่เคยแก้ที่ต้นเหตุกันเลยอืม
ใช่ครับ ที่ต้นเหตุใช่ครับง่ายๆคือทำให้เซลล์แข็งแรงเท่านั้นเองนี่คือจุดที่เราเอามาดูมาฝากแล้วก็ผมมีเคสตัวอย่างเอามาฝากพี่ว่านด้วยเพื่อยืนยันว่าภาพเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะไม่ใช่มโนขึ้นมาไม่ใช่เมคขึ้นมาคนที่รับประทาน
ครับ อ๋อ อืม
Supermix มาแล้วไปรอดูกันดีกว่าว่าชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับรับประกันทุกอย่างว่าบุคคลที่จะปรากฏทั้งสามเคสต่อไปนี้เป็นเคสที่รับประทาน
อืม
Supermix จริงๆ
อืม
อยากเห็นไหมครับพี่ว่าน
โอ้ยอยากเห็นแล้ว
ท่านผู้ชมอยากเห็นไหมครับ
อยากเห็นแล้วครับอ่ะ
พาท่านผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ลองดูครับ
อ่ะแล้ว
ต้นมะรุมเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายทั่วโลกว่า เป็นต้นไม้ที่เป็นประโยชน์สำหรับชีวิตมนุษย์ ต้นมะรุมภาษาอังกฤษเรียกว่า Moringa oleifera ต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียแถบภูเขาหิมาลัย เราภูมิใจที่ว่าประเทศไทยได้ปลูกต้นมะรุมมาเป็นเวลาช้านาน และผู้ใดที่ปลูกต้นมะรุมแล้ว ก็สามารถที่นำมาปรุงอาหาร และนำมาใช้เป็นยารักษาโรค คนโบราณโบราณนั้นรู้จักต้นมะรุมดี เขากินทั้งดอก ทั้งใบ รวมทั้งราก และกิ่งก้านต่างๆนั้น มาทำเป็นยาสมุนไพร เพื่อบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ต้นมะรุมจากการค้นคว้าได้พบว่า ใบของมะรุมนั้นมีเกลือแร่วิตามินมากมาย และมีสารที่จะต่อต้านโรคมะเร็งได้ด้วย นั่นหมายถึงมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์อยู่ในใบมะรุมมากมาย จึงกล่าวได้ว่าต้นมะรุมและใบมะรุม จึงเป็นประโยชน์สำหรับร่างกาย และเป็นสมุนไพรสำหรับชีวิตมนุษย์ ปัจจุบันนี้ใบมะรุมเป็นที่แพร่หลายเอาไว้สำหรับกินเป็นอาหาร และสำหรับทำใบเพื่อเป็นใบชา เพื่อเป็นประโยชน์กับร่างกาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใบมะรุมมีวิตามินเกลือแร่วิตามินซีมากมาย เหมาะสำหรับร่างกายที่บางคนขาดวิตามินหรือขาดเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆ ก็สามารถนำเอาใบมะรุมมาต้มมากิน หรือทำเป็นใบชา คุณค่าของต้นมะรุมนั้นมีมากมาย เพราะว่าต้นมะรุมนั้นเป็นต้นไม้สมุนไพรที่มีคุณค่า และเป็นต้นไม้สมุนไพรที่มีประโยชน์มากมายสำหรับชีวิตมนุษย์ ฉะนั้นต้นมะรุมจึงควรแก่การรักษาไว้และปลูกไว้เพื่อประโยชน์สำหรับชีวิตมนุษย์
นี่ก่อนจะดูเคสครับพี่ว่านก็เลยขออนุญาตหยิบยกข้อความใน YouTube ที่คนพูดถึงในส่วนของมะรุมเอามาฝาก
ครับ อืม
พี่ว่านแล้วก็ท่านผู้ชมกันนิดหนึ่ง
ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญมาบอกนะครับจะเห็นได้ว่าเรื่องของใบมะรุมนั้นนอกจากเรื่องของโปรตีนวิตามินเกลือแร่เขาเยอะจริงๆนะ
ใช่ครับ อืม เยอะจริงๆพี่ว่านคือตกใจเหมือนกันพอมานั่งศึกษาดูเอ๊ะ
โอ้ เออ
มันมากกว่าที่เราคิดว่าเยอะเราเคยได้ยินแต่ผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่ามะรุมดีมะรุมดีออกก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อมันดีขนาดนี้นี่เอง
อืม แล้วก็มีอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเยอะด้วย แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเรื่องของต้นมะรุมเนี่ยมีต้นกำเนิดจากประเทศอินเดียต่างหาก
ใช่ครับ ถูกต้องคืออินเดียเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าสถานที่ที่ปลูกมะรุมได้ดีที่สุดในโลก
นะครับ เนาะแล้วก็ที่ประเทศอินเดียเนี่ยเขาขึ้นชื่อเลยเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเทศ
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าตำรับเลยเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรพอๆกับประเทศจีนเลยนะ
อืม ใช่ครับ ถูกต้องครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาพี่ว่านและท่านผู้ชมครับไปดูเคสคนใช้
อืม ครับ
Supermix จริงๆ
อ่า
แล้วมาดูกันดีกว่าว่าชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูแต่ละเคสพร้อมๆกันเลยครับเคสแรกครับพี่ว่านครับเดี๋ยวขออนุญาตเอ่ยชื่อจริงแล้วกันครับเพื่อยืนยันว่าเคสนี้เกิดขึ้นจริงครับ
อืม ครับ
เคสนี้ที่คุณลุงฮกงัวนะครับแซ่โค้งนะครับอายุ แปดสิบแปด ปีครับพี่ว่าน
แปดสิบแปดแล้วเหรอโอ้
ถูกต้องครับก่อนที่เขาเจอ Supermix ครับคุณลุงมีอาการดังต่อไปนี้ครับความดันมามาตลอดระยะเวลา เก้า ปี
ครับ
เป็นไตเรื้อรังระยะที่สี่
โอ้เป็นไตเรื้อรัง
ถูกต้องครับแต่พอรับประทานมะรุมมาแล้วครับความดันดีขึ้นภูมิพงภูมิแพ้เป็นหายและโรคไตจากระยะที่สี่กลับกลายมาเป็นระยะที่สามไม่ได้บอกว่าหายนะดีขึ้นมาสู่ระยะที่สามเอง
อืม คือก็ค่อยๆดีขึ้น
ค่อยๆดีขึ้น
อืม
และผมดกดำขึ้นแผลที่เคยเป็นหายครับ
อ๋อ
นี่คือเคสที่เกิดขึ้นเคสแรกนะครับเอ่ยชื่อจริงนะครับคุณฮกง้วนแซ่โค้งนะครับ
โอ้เดี๋ยววันหลังนี้ต้องขอเชิญมาคุยในรายการหน่อยนะ
อ่าถ้ามีโอกาสจะพามาในรายการครับอ่ะเคสถัดมาพี่ว่านครับเคสนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับนี่ใครรับประทานอาหารเที่ยงอยู่ขอประทานอภัยครับเคสนี้ชื่อคุณยายบุญธรรมนำพานะครับอายุเก้าสิบสี่ปีเป็นเบาหวานมาหลายสิบปีครับพี่ว่านเกิดแผลที่เท้านะครับขอประทานอภัยนะครับแล้วปรากฏว่าตอนแรกแผลโทษนะครับเน่ามากๆแผลสดไม่แห้งไม่หายสักทีคนเป็นเบาหวานครับแผลมันจะหายยากแต่ปรากฏว่ารับประทาน
อ่า อ่า ครับ อ๋อ อืม
Supermix นะครับผ่านไปประมาณแปดเดือนแต่สามเดือนแรกได้เห็นผลละตอนนี้คุณยายรับประทานมาต่อเนื่องแปดเดือนแล้วแผลนี่ครับซ้ายมือครับแผลไม่แห้งขวามือแห้งปกติครับ
นี่ นี่ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับแต่อยากให้เห็นภาพเพื่อจะเห็นว่าเอ่อโทษของเรื่องของเบาหวานเนี่ยมันรุนแรงมากน้อยขนาดไหนนะครับอืม
อืมครับ ใช่ครับ ใช่นะครับอ่ะคุณยายบุญธรรมนำพานะครับนี่คือเคสจริงที่เกิดขึ้นถัดมาครับเคสสุดท้ายที่หยิบมาเป็นตัวอย่างนะครับเคสคุณลุงเฉลิมพิมพิสารนะครับ
อืม
คุณอ่านอนอยู่นะครับ
คุณลุงที่นอนอยู่อ๋อ
นอนอยู่ครับคือต้องบอกก่อนตอนแรกไปเจอไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนี่คือเรื่องจริงอายุเก้าสิบสามปีครับป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับมาหลายปีครับประมาณห้าเดือนเดินไม่ได้เลยื
อ ม
ปรากฏว่ารับประทาน Supermix ไปครับลุกได้แต่ก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าห้องน้ำห้องท่าพอได้ครับไม่ต้องรบกวนลูกหลาน
แค่ลุกได้แค่พูดได้เท่านี้ลูกหลานก็ดีใจแล้วอืม
ดีใจแล้ว นี่คือเคสที่เกิดขึ้นจริงจากมะรุม
โอ้โห
แล้วก็ผมไปออกมาหลายรายการเกี่ยวกับมะรุมครับคือไปแนะนำเขาบอกว่ารู้จักมะรุมมาก็รับประทานต่อเนื่องก็ดีนะแต่ไม่ดีที่สุดแต่ Supermix บอกพี่ว่านบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเป็นการสกัดอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้ว
ครับ
นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกางานวิจัยกระบวนการผลิตต่างๆนั้นเหมือนพี่ว่านหรือท่านผู้ชมครับเด็ดมะรุมออกมาจากต้นเกือบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับพี่ว่าน
เหมือนทานสดๆเลยแต่ไม่ได้แนะนำให้คุณผู้ชมทานสดๆเพราะว่าต้องทานในปริมาณที่มากจริงๆ
ถูกต้องครับ อืม ถูกต้องครับ
อันนี้เขาดึงสารสกัดสำคัญออกมาหมดแล้ว
ใช่ครับนี่ครับนี่อีกเคสหนึ่งเป็นเคสของคุณลุงฮกง้วนแซ่โค้งนะครับนี่แผลบริเวณด้านซ้ายมือ
อ่า เอาคุณลุงท่านแรกที่บอกว่ามีแผล
ท่านแรกใช่ครับแล้วก็นี่ขวามือก็แผลหายแล้วครับอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ดีขึ้นเยอะ
ครับ อ๋อ อาการต่างๆเนี่ยจะดีขึ้นเร็วมากน้อยขนาดไหนครับน้องปอครับ
ครับ อืม ขึ้นอยู่กับการรับประทานเดี๋ยวจะบอกพี่ว่านก่อนว่าในโปรโมชั่นที่เราหยิบมาฝากท่านผู้ชมก็คือในหนึ่งกล่องใหญ่ครับพี่ว่าน
อ๋อ ครับ อ่า
หนึ่งกล่องใหญ่ราคาพี่ว่านครับสี่พันหกร้อยห้าสิบสาม
ครับ
บาท
อืม
หลายคนตกใจว่าเอ๊ะคุณภาคภูมิพี่ว่านทำไมราคาแพงขนาดนี้หนึ่งบอกก่อนว่าสินค้านำเข้าจากสหรัฐอเมริกา
ครับ อืม
สอง หนึ่งกล่องใหญ่ที่ว่า สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม บาทที่ผมจับอยู่บนหน้าจอตรงนี้ครับ ในกล่องนี้มันยังมีอีกสี่กล่องเล็กหลายคนตกใจว่าเอ๊ะหนึ่งกล่องขาย
อืม
สี่พัน กว่าบาทเลยเหรออ่ะเดี๋ยวให้กล้องจับมานะครับเดี๋ยวได้เปิดให้ดูพี่ว่าน นี่นะครับในหนึ่งกล่องใหญ่พี่ว่านมันก็มีอีกสี่กล่องเล็ก
ครับ จะมีสี่กล่องเล็กๆแบบนี้อีกหนึ่งก็อ่าครับ
นี่ครับพี่ว่านนี่ นี่นะครับสี่กล่องเล็กแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมดูนี่ครับนี่สี่กล่องแบบนี้
อ่า
สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม บาทบอกพี่ว่านก่อนว่าถ้าสมมติว่าไม่เป็นโรค
อืม ครับ
ไม่เป็นโรคเลยนะรับประทานต่อเนื่องได้เลยครับเกือบสองเดือนนี่คนไม่เป็นโรค
ในสี่กล่องเนี้นะครับ
บำรุงร่างกายปกติป้องกันโรคภัยไข้เจ็บเหมือนรับประทานมะรุมครับ
อ๋อ อ่า
ในสี่กล่อง สี่พัน กว่าบาทสองเดือนตกเดือนละ สองพัน นิดๆ
ต่อ ต่อเป็นการแลกเรื่องของสุขภาพที่คุ้มมากอืม
ถูกต้องครับตกเดือนเฉลี่ยเดือนละ สองพันแต่ถ้าพี่ว่านบอกว่ามีโรคพวกเบาหวานความดันโลหิตสูงมะเร็ง
อืม อ่า ครับ
โรคภูมิแพ้โรคอะไรแบบนี้รับประทานโดสที่เพิ่มมากขึ้นหนึ่งกล่อง สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับอาจจะรับประทานได้ประมาณเดือนนิดๆ
อืม
ถ้าต้องการปริมาณเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ารับประทานอย่างไรนะครับและอย่างที่สองครับโปรโมชั่นอีกนิดนึงวันนี้ใครดูรายการแล้วอยากลองชุดใหญ่เลย
อ่า ครับ อ่า
ชุดใหญ่จะคุ้มตรงที่ว่าถ้าคุณสั่งสองกล่องปกติราคาเต็มคือ เก้าพันสามร้อยหก บาท
ครับ
วันนี้สองกล่องราคาพิเศษครับพี่ว่านเหลือเพียงแค่ แปดพัน บาทโดยสองกล่องใหญ่จะได้สี่กล่องเล็กที่เห็นแบบนี้นะครับคูณสองเข้าไปเป็นแปดกล่องเล็ก
อืม
นะครับเป็นแปดกล่องเล็กนะครับในราคา แปดพัน บาท
อ่า ครับผม
นะครับถ้าคุณสั่งกล่องใหญ่ครับครับสองกล่องใหญ่จะมีทั้งหมดแปดกล่องเล็กนะครับพี่ว่านและแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องเล็กให้ต่างหากเป็นทั้งหมด
ครับ อ๋อ
เก้ากล่องเล็ก
เก้ากล่องนี้ในราคาเพียงแค่ แปดพัน
แปดพันบาทถูกต้องและก็รับประทานได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน
อ่า
ถือว่าคุ้มมาก
อันนี้คุ้มจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดไม่อย่างนั้นจะต้องซื้อราคาเต็มที่
คุ้มครับ
เก้าพันสามร้อยหก บาทอืม
ถูกต้องครับแล้วก็ไม่มีของแถมด้วยแต่วันนี้ครับย้ำโปรอีกหนึ่งรอบนะครับโปรแรกหนึ่งกล่องใหญ่แบบนี้
อ๋อ ครับ
สี่กล่องเล็ก สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม บาท
อืม
นะครับรับประทานได้ประมาณเกือบสองเดือนนะครับหรือจะเอาโปรที่สองท่านผู้ชมครับเป็นสองกล่องใหญ่
ครับ อืม
นะครับสองกล่องใหญ่ราคาเต็มคือ เก้าพันสามร้อยหก บาทเหลือเพียงแค่ แปดพัน บาทและแถมหนึ่งกล่องเล็กให้ฟรีอีกหนึ่งกล่องมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทแบบนี้
อ่า
รับประทานได้สามเดือนกว่าๆเกือบสี่เดือนกับ แปดพัน บาทตกเฉลี่ยเดือนละ สองพัน ถ้วน
ถือว่าเรื่องของประโยชน์เนี่ยคุ้มจริงๆเลยนะครับผมได้มาทั้งหมด
ครับ อืม ครับ
เก้า กล่องเล็กเนี่ย
ถูกต้อง
ในราคาเพียงแค่ แปดพันบาทเท่านั้น
แปดพันบาทแล้วก็รับประทานได้เกือบสี่เดือนเต็มๆ
อืม
ส่วนใครที่เป็นโรคแตกต่างกันไปเช่นเบาหวาน
ครับ
ความดันโลหิตสูงภูมิแพ้โลหิตจางนะครับความดันต่างๆไตต่างๆเดี๋ยวบอกทีม call center เขาจะอธิบายวิธีการรับประทานที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่าแต่ละสูตรแต่ละคนมันจะมีโดสคนละแบบนั่นเองครับ
อ่าแล้วอย่างวันนี้นะครับ เดี๋ยวน้องปอก็จะตัดให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเรื่องของผงเนี่ยเป็นผงในรูปแบบไหนสีเป็นยังไง
ครับ อืม ใช่ครับ
ทานยากง่ายมากน้อยขนาดไหน
ถามพี่ว่านก่อน
อืม
ถ้าพี่ว่านนึกถึงมะรุมกลิ่นพี่ว่านจะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกกลิ่นลักษณะแบบไหนครับ
น่า น่าจะกลิ่นเป็นเรื่องของตัวสมุนไพรอาจจะเป็นกลิ่นเขียวๆอะไรแบบนั้น
อ่ารับประทานยาก
รับประทานน่าจะยาก
ครับผมขออนุญาตตัดสดๆแล้ว
จะเปรียบเทียบเหมือนกับพวกใบบัวบกหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะให้พี่ว่านดมกลิ่นก่อนแล้วบอกท่านผู้ชมเลยนี่ไม่เตรียมกันเลยนะครับ
นี่ผมเพิ่งได้กลิ่นครั้งแรกนะครับ
ครับ
กลิ่นออกหวานๆหอมๆเลยนะ
ถูกต้องคือผมดมกลิ่นแล้วผมตกใจเพราะอย่างเราวัยรุ่นวัยรุ่นเนี้ยเราจะนึกเลยว่ามะรุมต้องขมต้องเหม็นต้องเขียวต้องฉุน
เออ ใช่ อย่างพี่เคยไปทำหลายรายการขอขออนุญาตเปรียบเทียบเหมือนกับคอลลาเจนอะ
ครับ ถูกต้องครับ
คอลลาเจนที่เขาทำขายกันแล้วแบบหอมหวานอะไรแบบนั้นแต่อันนี้เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพด้วย
อืม สมุนไพรครับเพื่อสุขภาพครับ นี่นะครับอ่ะแล้วชงง่ายๆท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมดูแลสุขภาพเปล่าๆเนี่ยหนึ่งซองแบบนี้สามารถใช้
อืม ครับ
สองถึงสี่ ครั้ง
โอ้เหรอครับ
ใช่ครับเช่นอ่ะสมมติว่าเราบำรุงร่างกายทั่วไปไม่เป็นโรคอะไรครับอ่ะก็ สองในสี่ครับพี่ว่านแบบนี้ใส่เข้าไป
แล้วที่เหลือเราก็เก็บ
เก็บนี่
เก็บไว้ให้มิดชิดอ่า
เก็บมิดชิดแล้วก็หาอะไรมาแม็กไว้อะไรแบบนี้
อืม
เก็บไว้ในที่ที่มันไม่โดนแดดไม่โดนอะไรแบบนี้
ครับ
ง่ายๆครับหรือใครบอกว่าร่างกายป่วยเป็นโรคเยอะหรือต้องการโดสหนักๆเพราะว่าทำร้ายร่างกายมาตลอดทั้งชีวิตก็ใส่เป็นปริมาณที่มากขึ้น
ใส่เพิ่มเข้าไปได้
ใส่เพิ่มเข้าไปได้ครับแต่อย่างที่บอกวิธีแต่ละคนนั้นแตกต่างกันออกไปครับขึ้นอยู่ว่าคุณเป็นโรคอะไรนะครับอ่ะผมอนุญาตชงแล้วก็ให้พี่ว่านดมกลิ่นแล้วผมจะชิมให้ดูว่ารสชาติมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดแน่นอนแล้วก็สามารถใส่น้ำเปล่าใครอยากกินน้ำผลไม้ก็ใส่น้ำผลไม้ได้ครับ
อืม อ่า จะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าการทำละลายของ Supermix นะครับที่เป็นสารสกัดจากมะรุมเนี่ย
ครับ อืม
การทำละลายเขาทำละลายได้ดีกับน้ำอุณหภูมิปกติเลยนะครับ
ครับ ถูกต้องครับซึ่งปกตินะอุณหภูมิปกติจริงๆแล้วมันจะละลายยากอยู่พอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อย่างที่บอกครับการที่เรารับประทานแบบเป็นผงฉีกแบบนี้มันจะซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายกว่าที่เป็นพวกแคปซูลหรือว่าเป็นเมล็ดปกติครับพี่ว่าน
อืม นะครับแล้วผมก็ยังขอแนะนำว่าอย่าไปเอาใบ
อ่า
มะรุมมาทำทานกันง่ายๆแบบนี้นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีเรื่องของยาฆ่าแมลงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เขาเป็นสารสกัดมาทำมาในรูปแบบที่ดีแล้วก็ปลอดภัยจริงๆนะครับอย.ก็มีการรับรองด้วย
อืม พี่ว่านสัมผัสกลิ่นก่อน นะครับให้ดมกลิ่นก่อน
นะครับ กลิ่นกลิ่นหอมมาก
หอมครับพี่ว่าน
หอมออกแบบหวานๆด้วยไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนตอนแรกที่บอกเอ๊ะจะเหม็นเขียวหรือเปล่านะนะครับเรื่องของรสชาติบ้างนะครับ
ครับ ใช่ครับอ่ะพี่ว่านลองชิมดู
อืม หวานทานง่าย
หวานทานง่ายใช่ครับ
อืม ดีเลยครับ
คือต้องบอกก่อนนะครับว่ามีส่วนผสมของมะรุมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย.
อืม
รองรับตรงนี้เรียบร้อยแล้วทั้งอย.ที่สหรัฐอเมริกาและก็อย.ที่ประเทศไทย
อืม
ดังนั้นถ้าใครมีโอกาสอยากจะดูแลสุขภาพพี่ว่านวันนี้
ครับ
ผมขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนของมะรุมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเปรียบเสมือนการเด็ดมะรุมสดๆเอามารับประทานและก็วันนี้ครับอย่างที่บอกครับเป็นสินค้านำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับมีชื่อผลิตภัณฑ์ว่า Supermix แล้วก็วันนี้ครับโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี ต่างๆครับมะเร็งเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคอ้วนลงพุงโรคปอดโรคไตอะไรแบบนี้สามารถดูแลให้อาการดีขึ้นไม่ได้บอกให้หายขาดนะครับแต่จะทำให้อาการดีขึ้นรวมไปถึงโรคยอดฮิตทั่วๆไปครับโรคภูมิแพ้หอบหืดโรคพุ่มพวงอัมพฤกษ์อัมพาตโลหิตจางก็สามารถทำให้อาการดีขึ้นต้นเหตุง่ายๆครับมะรุมเข้าไปทำให้เซลล์มันแข็งแรงเมื่อเซลล์แข็งแรงครับทุกส่วนในร่างกายมันจะแข็งแรงโดยอัตโนมัติวันนี้ใครสนใจขอย้ำโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบครับพี่ว่านก่อนที่จะลากันไปครับหมายเลขโทรศัพท์ครับจดกันนิดนึงครับโทรตอนนี้ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับมีโควต้าให้สิบสายครบแล้วครบเลยหมดแล้วหมดเลยนะครับใครสนใจโทรที่หมายเลขครับศูนย์
ครับ อืม ครับผมเชิญครับ ครับ
เก้า สี่ครับ เก้า หก สี่ ห้า หก สี่ เก้า ย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้าหกสี่ ห้าหกสี่เก้า หนึ่งกล่องครับ สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม บาท โดย หนึ่ง กล่องใหญ่ครับจะมีอีก สี่ กล่องเล็กข้างในครับ ส่วน สอง กล่องใหญ่ครับราคาเต็มคือ เก้าพันสามร้อยหก บาท วันนี้ สอง กล่องใหญ่เหลือเพียงแค่ แปดพัน บาท และแถมฟรีกล่องเล็ก หนึ่ง กล่อง มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท วันนี้รับเพียงแค่ สิบ ชุด สิบ สาย ครบแล้วครบเลยหมดแล้วหมดเลย แล้วก็ สิบ สายนี้ใครโทรแล้ว call center ยังไม่ได้สายรอสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าไปออกอีกช่องหนึ่งมาปรากฏว่าสายพันกันเยอะเหลือเกินและหลายคนบ่นว่าโทรไม่ทันแล้วพอดีโทรแล้วไม่ติดทันทีอะไรแบบนี้นะครับ
<laughs> นะครับเดี๋ยวจะมีคนโทรติดต่อกลับไปนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในเรื่องของสมุนไพรที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะเรื่องของมะรุมเนี่ยเราได้ยินกันมาบ่อยเกี่ยวกับเรื่องของสรรพคุณแต่วันนี้น้องปอก็ได้มีโอกาสนะครับมาบอกถึงสรรพคุณที่แท้จริงว่ามะรุมนั้นมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็กระบวนการเดี๋ยวผมฝากไว้นิดนึงกระบวนในการที่จะทำหรือว่าผลิตขึ้นมาเนี่ยมันต้องเป็นกระบวนการที่ใช้เรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเรื่องความสะอาดเนี่ยเข้ามามีความใส่ใจมาผลิตนะครับถึงจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ออกมาที่มีคุณสมบัติที่ดีแล้วก็ปลอดภัยแบบนี้อย่าง
ใช่ครับ ครับ ครับ
Supermix ในวันนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมคราวหน้าเนี่ยน้องปอคงได้มาคุยอีก
มาอีกแน่นอนครับ
คราวนี้จะมาเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับมะรุมเนี่ยว่ามีประโยชน์แบบไหนยังไงทานแล้วกี่วันเห็นผลอะไรคราวหน้า
อืม เอาเคสอื่นๆมาให้ดูด้วย
นะครับคราวหน้าต้องฝากด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะฝากไว้กับคุณผู้ชมนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า
ที่น่าสนใจ ครับ
Supermix ที่เป็นสารสกัดจากมะรุมนะครับวันนี้
อีกนิดนึงได้ไหมครับ
อาเชิญครับ
ลูกค้าฝากมาบอกว่าถ้าไม่เห็นผลยินดีคืนเงินร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่า อ้าว
เต็มครับ
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
มั่นใจได้เลยครับ
ลองดูเลยครับซื้อไปรับประทานถ้าไม่เห็นผลนะครับวันนี้น้องปอยืนยันเลยว่าถ้าไม่เห็นผลยินดีคืนเงินนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องปอหรือว่าคุณภาคภูมิบูรณะถาวรเป็นอย่างมากขอบคุณมากครับ
อืม ถูกต้องครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับในช่วงหน้าติดตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งนะครับจะรักษาอย่างไรดูแลอย่างไรอาจารย์มงคลศิลป์บุญเย็นจะให้ความรู้กันช่วงหน้าอีกสักครู่ครับ